สวัสดีครับ พบกับผมใน
โอ้
OGC Gamer นะครับ เอ้ย TV ดิ วันนี้ก็มีแขกรับเชิญอยู่ 3 คนนะ เอ้ย 2 คนดิ ก็
ครับผม
ที่ผมโพสต์ไว้ว่าเร็วๆนี้ครับ ก็เป็นเดือนเลยนะฮะ กว่าจะมาเล่นนะฮะ วันนี้ก็จะมา cast เกม Trail Runner Server Plus นะฮะ PLUS ใช่ ครับ ทักทายหน่อยดิครับพวกคุณนะ
โจ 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 เรามาถ่ายความผิดพลาดของ OGC TV โจ โจ
ผมกล้าพูดแล้วว่าผมเป็นทีมงาน OGC นะครับ ชื่อว่าแบงค์นะครับคุณแบงค์ ใจ คือผมไม่เลยเป็น อะไรคุณแบงค์ไม่เป็น
โอ้แรงเยอะมาก
เออ ผมคิดชื่อรายการออกแล้ว
แรงเยอะนะหล่อแรงเยอะหล่อ
ผมคิดชื่อ
คุณเห็นไหมครับแบงค์ครับเมื่อกี้คุณ
ออก
เจ็บ
เห็นไหมครับแดนไฟโชว์นะครับ
ผมเพิ่งนึกชื่อรายการออก รายการของผม ข่าวออสทีวี
สาแดนไฟโชว์คุณทำไมคุณไม่มองนะครับ
โอ้ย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 ตายเลย โอ้โห
โอ้ยแหลก
ไม่น่าเลยไม่น่า
แล้วคุณไม่มองผมนะครับคุณแบงค์ครับผมสาแดนไฟโชว์คุณเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยว
มันไม่ได้มีโอกาสแดนได้ง่ายๆนะครับถ้าคุณดูผมนะครับ
นี่นะครับคนที่เล่นด่านนี้เป็นนะฮะเดี๋ยวเรียกด่านนี้เป็นนะฮะ ออมซับ
เอาครับ
การจะหาจังหวะแดนนี่มันยากนะครับคุณไม่มองผมครับ
อ๋อครับครับ
เดี๋ยวผมจะมาโชว์สเต็ปก่อน
ไปถามว่าพี่ครับทำไมเขา โดนลูกไฟแล้วเขาแดชกลับไปได้ แล้วเขาทำได้ยังไงทำไมผมทำไม่ได้แล้วทำไมผมโดนกากบาทแล้วผมทำได้
โอ้ยแหลก
มันมีเคล็ดอยู่ครับต้องเข้าใจ
ใครถามวะ
เคล็ดยังไงนะครับคุณออม
รู้แหลก
มันต้องหาจังหวะแล้วต้องเข้าไปในมุมนะครับ
ครับ
ต้องหาลูกที่มันติดกำแพงนะครับ แล้วเราต้องกระโดดไปข้างบนลูกไฟตอนที่ลูกไฟกระเด้งลงมานะครับ แต่ถ้าแบบมีกิ้งก่ามาข้างหน้าแล้วลูกไฟมาติดกำแพงนี้เขาไม่ได้นะครับตายนะครับ
เฮ้ย อะไรวะ
ครับ
เฮ้ยพี่ยังเหมือนเราเป็นองครักษ์เลยอะ
<laughs> แหมมีหัวเราะเยาะเย้ยนะครับคุณออมครับ
โดนเตะ
เอาอีกด่านเอาอีกตาเลยไหมครับต้องเอาเลยครับผมเป็นผู้ชนะเขามีสิทธิ์เรื่องด่านนะครับ
หมึกม่วงม่วง หมึกม่วงหมึกม่วง
ใครที่เล่นเซิร์ฟเดียวกับผมนะครับก็เข้ามาติดต่อกันได้นะครับตอนนี้ยังไม่ได้สร้างกิลด์ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะฮะ
เฮ้ยหรือเราจะถ่ายหรือเราจะสร้างคิววันนี้เลย
อย่าเพิ่งนะฮะ
เฮ้ยผมอยากเล่นหมึกม่วง
เดี๋ยวค่อยหลังคลิปนะครับ หลังคลิปอัดเสร็จ
อ่ะ คุณออมเล่นหมึกม่วง อด
ไม่ได้ครับ
เนี่ย อีกรอบหนึ่งฮะ
ผมแลกกันเล่นอันเนี้ย
ถ้าผมก็สบายใจดีครับถ้ามีคนแหลกเยอะๆถ้าผมไม่แหลกก็ไม่คงไม่เป็นไรนะครับ
โอเคครับ ครับ
คุณไม่ถ่ายคุณไม่
คุณก็ชนะสิครับถ้าคุณอยากจะเริ่มรายต่อไปนะครับ
ก็ได้
ไม่มีใครสู้จริงๆผมได้
พอดีว่า
หาลูกที่มันติดกำแพงนะครับแล้วก็หาจังหวะที่ลูกไฟลงแล้วก็กระโดดขึ้นไปนะครับ
มันมีลูกไม่ติดกำแพงนะครับและผมก็ทำได้
โอ้ยผมทำได้บ่อยเลยนะครับอย่างนั้นนะ
ก็
แต่ว่าเราต้องไปข้างหน้าลูกไฟนะครับ
เดี๋ยวเราสองคนแล้ว
ไปตรงข้างหน้ามันเลย
กูจะตก
ไปข้างหน้าเนี่ย
เนี่ยครับ
เราไปตรงข้างหน้านะครับแล้วมันจะได้เลย ผมเคยลองทำได้ ก็เยอะพอสมควรครับ
มัน
ไม่แหลกโคตร
โอ้ยโอ้ยการอัดคลิปนี่มันลำบาก อ๋อเกิดแล้วนะเกิดแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ย เราได้แค่ครึ่งหลอดจริงอ่ะเฮ้ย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 อย่านะอย่านะแบท
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยจัดจัด
แปดสามดิแปดสามดิ มาดิมาดิตามนั้นมาแปดสามมาดิ
ถ้าถามว่าทำไมผมโกรธนานจังเลยก็ เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์ให้ดูนะครับว่าทำไมผมโกรธนานแค่คลิปแค่นี้ปกติแล้วกดแค่แป๊บเดียว แต่ทำไมผมโกรธนาน
แค่แปดเมตร
แต่เพิ่มเติมนะครับ
ใครๆรู้กันแล้วก็เงียบๆเอาไว้ สำหรับคนที่ไม่รู้ก็ ทราบทีหลัง
ผมก็ใส่ชุดเดียวกับคุณ OGC เลย
โอ้ทำไม ผมไม่เข้าใจว่าทำไมคุณต้องใส่แรงๆเยอะด้วยครับ
การเห็นคนก็เป็นปกติของชุด นะครับ
แล้วคุณจะเอาแมลงไปทำพ่อเหรอเยอะ
ชุดผมชื่อว่าคาออสหรือว่าอะไรนะครับใช่เปล่าวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่คาออสคาออสมันเทพ
เออแล้วพวกผมจะไปเล่นดัด
เทพ ก็คือว่าเขาไม่ได้อันเทพมากมายนะข่าวอ่ะ คือสายกลาง
เอ้ยไม่ทันโอ้โหเด้งด้านผิด
เฮ้ยเดี๋ยวผมจะให้พวกคนดูไปดูด่านที่ เซิร์ฟไทยยังไม่มีนะเดี๋ยวผมเชิญนะรอก่อนแป๊บหนึ่ง
เซิร์ฟไทยไม่มีฮะ แต่เด็กไทยเดี๋ยวนี้ฮะ หันมาเซิร์ฟเถื่อนกันทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวรอกันก่อนนะเดี๋ยวผมชวน
บอกว่าพี่ยังไม่ได้แล้ว โอ้โห เซิร์ฟเถื่อนดีกว่า ไม่ได้หรอก ก็อันนี้ผมก็ ให้คำแนะนำดีๆฮะว่าอย่าเล่นถ้า จะคลายเครียดก็เล่นเซิร์ฟเถื่อนไปก่อนก็ได้
นี่นะชุดที่ผมใส่
แต่
เป็น
เพื่อไม่ให้เกมไทยล่มจมนะครับเคยเล่นเซิร์ฟเขาก็ยังดี
ผมแนะนำว่าถ้าเกิดคุณจะเล่นให้เล่นเซิร์ฟเถื่อนเซิร์ฟไทยมันกินตังค์
เหรอครับ
ครับ
เออ
แล้ว
เอาไงครับ
เราก็มาแดม
ผมเพิ่งมารู้เซิร์ฟผมเพิ่งมารู้เซิร์ฟตอนที่ผมเติมเซิร์ฟไทยไป5,000นะครับ
โอ้ เซิร์ฟไทยก็ถามคุณออมได้เลยครับว่าเซิร์ฟไทย
เออเซิร์ฟไทยไม่เล่นเฮ้ยเนี่ย
ว่า
โอ้ยจ้ะ
พี่ อาริคอนสีขาวนะฮะ
ไอคอนสีขาว
เท่ไหม
อ่า เท่อะ
โอเค
เขาย้อมสีเหรอ
ไม่อะมันต้องไปซื้อในหน้าเว็บ
ไม่ใช่ ต้องไปซื้อ หน้าเว็บฮะ
อ๋อ
ผมจะบอกให้ว่าตอนนี้
นะครับ ผมยังไม่รู้เลยครับว่าหน้าเว็บมันตรงไหนนะครับ
ขนาด
แล้วเลย
หน้าเว็บตรงไหนนะครับช่วยบอกผมหน่อยครับ
ผมจะบอกนะครับว่าตอนเนี้ย
เข้าไปผมหารถหน้าเนี่ย
ทางเซิร์ฟเวอร์พลัสนะครับเขาแจก point 100 บาทนะฮะ ไปดูของกันได้เลยครับแต่ละอย่างก็อย่างละ50
ซึ่ง
บาทอะไรบ้างอะไรบ้างนะครับถูก
นี่แหละที่ผมถึงได้ซื้อปีกกับรองเท้ากันมาได้นะครับ
ๆโอ้ยโอ้ย
แต่คุณและแบงค์เขาไปเติมเพิ่มอีก50เขาเลยได้มังกรด้วย มังกรฟ้านะ
มังกรฟ้าไม่ใช่ ดากอนนี่ฮะเซิร์ฟนี้แม่งไม่มี
ผมอยากจะรู้ครับว่าไอ้มังกรฟ้านี่มันบวกค่าอะไรครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ฮะ ถามเขาดูเลย
เอ้ยไม่ใช่มังกรฟ้ามังกรน้ำเงิน
เหรอ
มังกรเวหา
มังกรฟ้ามันมังกร
แล้วไอ้รองเท้าเนี่ยแหละครับ
รองเท้าไฟอะเหรอบวก status 10
โอ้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 
ก็แล้ว
บวกโกรธไม่ใช่เหรอครับบวกโกรธเร็วนะฮะที่ผมจำได้
บวกแล้ว
บวกนะครับ
กด
บวกนะครับ
โอ้ยโกรธแม่งตรงนี้เลย
แล้วปีกครับอยากเห็นว่าปีก
อีกถ้าเกิดซื้อแบบ50จะไม่บวกนะแต่ถ้าเกิดซื้อแบบ
นะฮะ
90 บาทมันจะบวกความเกรดไวเกรดมา50แล้วก็บวกค่า TR อีก 50% นะฮะซึ่งดีพอๆกับปีกก้อน
บวก บวกอะไร50นะครับบวกค่าความปวดใช่ไหมครับ 50
ครับ
ให้บวก ค่าเอาไว้เก็บเงิน50แล้วก็ค่าความกลัวความ
สตรอเบอรี่นะครับสตรอเบอรี่คุณออมมันไม่ใช่สตรอเบอรี่นะฮะ
เอาละครับผมไม่รู้นะครับผมขอโทษทีครับ
ก็เหยียบไม่ได้เหยียบ
ขออภัยอย่างสูงเลยครับ เห็นมัน
ส้มเหยียบดิครับส้ม
ยังไง
คุณส้มไม่เหยียบ
เซิร์ฟนี้ไม่ lag มากนะฮะมาเล่นได้ตามอัธยาศัย
ตอนนี้ก็มีคนเล่นเยอะอยู่นะฮะ เซิร์ฟเบลก็ผมก็ไม่นั่น
ส่วนมากก็จะเป็นคนไทยนะครับที่มาเล่นเซิร์ฟนี้กันนะครับ
อ๋อก็เซิร์ฟเถื่อนคนไทยนะฮะผมจำได้
เออไม่รู้อะไรเลยนะ
โอ้ตรงนี้ผมเกลียดมากเลยครับตรงเนี้ย
ตรงนี้ผม
ผมไม้ชอบตรงนี้เลย
นึกถึงหนังเรื่องนึงฮะ
รู้แหละ
ชื่อเรื่องว่าอะไรนะครับคุณเจม วิลลี่วองก้า
เออวิลลี่วองกาวิลลี่วองกา
ไอ้อ้วนเนี่ย
วิลลี่วองกา
วิลลี่วองก้า
เฮ้ยไม่น่าเกตเลยเกตพิษพี่
โอ๊ย อะไร วทำไมคราวนี้ไม่ได้ที่หนึ่ง แสดงว่าเล่นเก่งเกิน
แซงแล้วแซงแล้ว ใจโพส
อ๋อ มันต้องเหยียบใช่ไหมครับถ้าเหยียบไอ้ตัวพวกนี้มันจะหายไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
รู้นะฮะ ว่ามันต้องเหยียบนะมันถึงจะหายไปนะครับ
ต้องใช้ช่องว่างระหว่าง ช่องว่างระหว่างกบ
เฮ้ยลดความไปไดเอทบ้างก็ดีแล้วน่ะ
โอ้พาไปได้อีกก็น่าจะเหมาะเลย
แรกมากไม่ดี
แต่ตรงนี้ผมไม่เคยผ่านเลยนะครับเพราะมันไม่ประสบความ
มอนมอน
เออและเซิร์ฟวันนี้ก็มีตัวละครเพิ่มมาอีกสองตัวเป็นตัวละคร ปกติกับตัวละครพิเศษนะคะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู
แต่ถ้าตัวละครพิเศษมันจะน่ารักและแอบแบ๊วเลยนะครับ
ใช่ครับ
เนี่ยแต่เอามาทำเนี่ย
จะบอกกันว่าคุณบอกไปก็รู้กันหมดแล้วนะฮะ ตัวละครชื่อว่า ตัวผู้หญิงนะฮะชื่อว่าอินามุริอามุครับเป็นตัวละครพิเศษ มาจาก
เฮ้ยอุ้ย
การ์ตูนเรื่องหนึ่ง
หน้าเดินเซเลย
มาจากการ์ตูนเรื่องหนึ่งนะครับดูได้นะครับ
โอ้ มันตายอะครับเนี่ย
ทุกวันนี้ฉายในช่องแก๊งการ์ตูนนะฮะลองดูได้
เฮ้ยคุณแบงค์ครับ ผมไม่รู้นะครับว่ามันโดนตรงไหนตายบ้างครับ ช่วยบอกหน่อยครับว่าตรงไหนมันตายบ้างครับ
ผมตกไปแล้วอ่ะไม่น่าแหลกเลยอ่ะ
ดีที่ผมไม่อยู่
ขอปรับ
แล้วไอ้ อ้าวเฮ้ยช่วยด้วย
อยู่ไหนอะ
แม่งโดนไอ้ลูกๆอ่ะ ถึงมืออ่ะ
เอ้า พี่ออม พี่ออมตายแล้วเหรอ
ยัง
ยังยังอึดนะเรา
โดนไอ้ลูกๆถึงมือ
ยังอยู่นะครับคุณออมยังอยู่
แล้วปีพวกผมเป็นปีถาวรนะ
โอ้ยเจ็บ
ขนมนะครับอยากกินขนมนะครับ
เล่น ออมเป็นเบาหวาน
เล่นไม่หยุด เล่นไม่หยุด
ขอให้เป็นเบาหวานตายครับ แม่โมนี่ผมขอให้เป็นเบาหวานตายนะครับ
คุณออมไหมครับ
เปิดหน้าเลย
คุณเคนครับออมกับคุณเคนครับ
ฮะ
รู้ไหมครับว่าทำไมร้านถึงมีฉายา
ฮะ
รู้ไหมครับว่าทำไมร้านถึงมีฉายา
ก็รับมันดู
อ๋อประวัติของร้านเหรอครับ
อ๋อ
ก็
เพราะว่ารับ
มีอยู่ว่า
ไปโดนอาเบะตั้มฆ่ามันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้
วันหนึ่ง รับเขาไปแข่งมอเตอร์ไซค์เพิ่งกลับมาจาก ที่ไหนไม่รู้แล้วทีนี้เขาไปเจอลูกแมวตัวหนึ่งที่กำลังข้างถนนอยู่ เขาก็ขี่รถเข้ามาช่วยแต่ บังเอิญว่ามีรถสิบล้อ
ผมไม่เอาประวัติจริงฮะผมไม่เอาประวัติจริง
มา เขาก็เลย เกิดอุบัติเหตุแล้วคุณหมอบอกว่าร่างกายเปลี่ยนแปลงไปทีนี้เขาจะทำอะไรมันก็จะกลับด้านไปหมดทุกอย่าง
มาแล้ว
อะไรวะไม่น่าตายเลยอะ
โอ้โห
แหลกอะโอ้โหแหลกจริงอะไรจริงนะเนี่ย
อือหือ ไม่แหลกเลยฮะ
ต้องปรับกราฟิกอีกนะเนี่ยพี่แบงค์ไม่แหลกเลยเหรอ
ไม่ค่อยแหลกมากเท่าไหร่ก็พอเหมือนตอนที่ว่ายังไม่ได้ล้าง Windows ทำไมมัน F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  หมดเลยอะ
ผมไม่แหลกอะ
กู
ผม
เออได้ตังค์ได้เงิน1
ทำอะไรผิด
บาทอ่ะ
เออทำไมได้1 บาท
เขียนได้ 3
ได้ ลงน้ำเนี่ยเปิดอธิบาย
โอเคนะครับเอาไว้คลิปหน้านะครับ
ใหญ่
เวลาทำไมผมถึงเป็นชุดนี้ แล้วทำไมผมถึงโหลดนานเหลือเกินนะครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ Good night Dream